สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มนุษย์ทุกคนมีชื่อ แล้วก็อยากให้ชื่อของตัวเองนั้นถูกเรียก ถูกกล่าวถึง และก็ถูกยอมรับครับ พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าเราจะอวยพรเจ้า แล้วจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต ในพระธรรมสุภาษิตบอกว่า จงหาความโปรดปรานชื่อเสียงดีในสายพระเนตรพระเจ้า และก็ในสายตามนุษย์ครับ บางคนก็พยายามสร้างภาพแล้วก็สร้างผลงานเพื่อที่จะให้เป็นที่ยอมรับหรือที่จะได้มีชื่อเสียงนั่นเองครับ บางคนก็ทำอะไรแปลกๆ แล้วก็พูดอะไรที่ทำให้คนสนใจครับ เพื่อที่จะเป็นข่าวเพื่อให้คนจะได้ติดตามและรู้จักชื่อของเขาครับ แต่มีคนจำนวนมากในพระคัมภีร์ครับที่เราประทับใจที่เราพูดถึงเขานำเรื่องราวของเขามาสอนมาเทศนา แต่เราไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไรด้วยซ้ำไปครับ พวกเขาเป็นคำพยานที่ดี และก็รับการอัศจรรย์กับพระเยซูครับ แต่ชื่อของพวกเขาไม่เคยถูกกล่าวถึงเลยครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ท่านเปาโลบอกว่าพระเยซูถูกฝัง และก็ในวันที่สาม พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายและก็ปรากฏต่อเคฟาส หรือเปโตร และก็หลังจากนั้นก็ปรากฏต่ออัครทูตสิบสองคน และข้อที่หกบอกว่าต่อจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏกับพี่น้องมากกว่าห้าร้อยคนในเวลาเดียวกันครับ และก็หลายคนก็ยังมีชีวิตอยู่ในสมัยเปาโลครับ พี่น้องกว่าห้าร้อยคนครับ ที่เป็นพยานและก็เห็นว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย แต่ชื่อของเขาเราไม่รู้เลยครับว่าเป็นใครครับ ก็คงเหมือนท่านยอห์นที่พูดในยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าบอกว่าถ้าจะเขียนทุกสิ่งทุกอย่างบันทึกไว้ในหนังสือ หนังสือพระคัมภีร์ก็คงจะใหญ่มาก และก็ไม่มีที่วางในโลกนี้เลยครับ กลุ่มชนบุคคลที่เห็นกับตาที่มีประสบการณ์กับพระเยซู ท่านลูกาเรียกว่าผู้ที่เห็นกับตาหรือพยานบุคคลที่เห็นกับตาครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า eyewitness ผู้เขียนพระคัมภีร์หลายคนได้รับข้อมูลได้รับคำพยานจากคนกลุ่มนี้ด้วยครับ ในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มได้บันทึกถึงเรื่องราวของคนที่ไม่ถูกออกชื่อว่าหลายคนครับ แต่วันนี้ผมอยากจะยกสามคนเท่านั้นครับจากหนังสือมาระโกครับ ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามบอกว่ามีชายคนหนึ่งถูกผีโสโครกเข้าสิงแล้วก็ปรากฏตัวในธรรมศาลา ขณะที่พระเยซูกำลังสอนอยู่ในธรรมศาลาก็มีชายคนหนึ่งครับไม่รู้ชื่ออะไรครับ ถูกผีสิงแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพระองค์ครับ ทุกวันนี้ถ้า เราเห็นคนถูกผีเข้า หรือเข้าไปอยู่ใกล้คนที่ผีสิง แต่ละคนก็อาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ความรู้สึกหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับกับทุกคนก็คือความรู้สึกหวาดกลัวครับ อากัปกิริยาของคนผีสิงคนผีเข้าก็ไม่น่ามองน่าดูครับเพราะว่าบางครั้งก็ทำตัวชักดิ้นชักงอนะครับ ก่อนที่ชายคนนี้จะมาพบพระเยซูครับชีวิตของเขาคงเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานครับเพราะว่าผีโสโครกที่อยู่ในตัวของเขาทำให้เขาต้องสูญเสีย สติสัมปชัญญะสูญเสียอนามัยสูญเสียสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างครับเสื้อผ้าที่เขาใส่ก็คงจะสกปรกมอมแมมครับ บางทีอาจจะไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยซ้ำไปครับผมเผ้า รุงรังเนื้อตัวสกปรก มีกลิ่นเหม็นและก็เป็นที่น่ารังเกียจสำหรับคนที่พบที่เจอครับแต่ที่น่าสงสารก็คือว่าเขาไม่สามารถทำให้ตัวเองหลุดออกมาจากการตกเป็นทาสของอำนาจผีร้ายได้เลยครับผีที่อยู่ในตัวชายคนนี้รู้ด้วยว่าพระเยซูเป็นใคร เมื่อมันเห็นพระเยซูมันก็ตะโกนบอกว่า พระเยซูชาวนาซาเร็ธมายุ่งกับพวกเราทำไมพระองค์จะมาทำลายเรา หรือ เรารู้ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเยซูตรัสกับชายคนนั้นในธรรมศาลาว่าจงนิ่งเสีย และก็ออกมาจากเขา ทันใดนั้นผีโสโครกก็จากตัวเขาไปครับสภาพชายคนนั้นก็เปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่ผีโสโครก ออกจากตัวเขาไปแล้ว เขารับประสบการณ์ชีวิตใหม่จากพระเยซูชีวิตใหม่ของชายผู้นี้เป็นคำพยานถึงการช่วยกู้การปลดปล่อยของพระเยซูครับเราคงจำได้ในลูกาบทที่สี่ข้อสิบแปดก่อนที่พระเยซูจะเริ่มพันธกิจและก็พระองค์ก็ทรงประกาศที่ธรรมศาลาที่นาซาเรตว่าพระเจ้าทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศแก่พวกเชลย และก็ ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระครับชายคนนี้คือตัวแทนของคนทั้งหลายที่รับประสบการณ์ และรับการช่วยกู้การปลดปล่อยโดยพระเยซู แต่เราไม่รู้เลยครับว่าชื่อของเขาชื่ออะไรครับ และคนต่อไปครับในมาระโกบทที่หนึ่งข้อสี่สิบถึงสี่สิบห้า มีคนโรคเรื้อนคนหนึ่ง มาเฝ้าพระเยซูคุกเข่าลงแล้วก็ทูลวิงวอนต่อพระองค์ ชีวิตที่แสนจะลำบาก ชีวิตที่แสนจะทุกข์ทรมาน ของคนโรคเรื้อนได้บันทึกไว้ในหนังสือ เลวีนิติบทที่สิบสามครับคนโรคเรื้อนมีหลายระดับครับตั้งแต่โรคผิวหนังธรรมดาไปจนถึงโรคเรื้อนขั้นรุนแรงครับหลังจากที่ปุโรหิตได้ตรวจผิวหนังแล้ว ชายคนใดที่สรุปว่าเป็นโรคเรื้อนปุโรหิตจะต้องประกาศว่าเขาเป็นมลทิน และชายคนนั้นจะเป็นคนโรคเรื้อนไปจนกว่า ปุโรหิตจะตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าเขาหายแล้ว ปุโรหิตก็จะประกาศอีกครั้งว่าเขาหายแล้วและก็ให้ไปถวายเครื่องบูชาเพื่อเป็นหลักฐานต่อคนทั้งหลายว่าเขาไม่ได้เป็นมลทินอีกต่อไปครับกฎหมายเลวีนิติไม่อนุญาตให้คนโรคเรื้อนใช้วิถีชีวิตดำเนินชีวิตเหมือนกับคนทั่วไปครับข้อ สี่สิบห้า บอกว่าให้บุคคลที่เป็นโรคเรื้อน สวมเสื้อผ้าที่ขาด ให้ปล่อยผมและก็ให้เขาปิดริมฝีปากบน และก็ร้องว่ามลทินมลทินมลทินตลอดเวลาที่เขาเป็นโรคเขาจะต้องถูกอยู่แต่ลำพังภายนอกครับชายโรคเรื้อนจึงต้องทนทุกข์กับการถูกกีดกัน ถูกทอดทิ้งถูกตัดขาดจากสังคมครับ ไม่มีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนแต่เพื่อนก็เป็นคนโรคเรื้อนด้วยกันครับ เขาคุกเข่าลงต่อพระเยซูแล้วก็บอกว่า เพียงแต่พระองค์พอพระทัย ก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้คำพูดประโยคนี้ของชายโรคเรื้อนมีความหมายซ่อนอยู่หลายอย่างทีเดียวครับแรกสุดเขายังนับถือกฎของเลวีนิติอย่างเคร่งครัดครับคือไม่ต้องการให้พระเยซูเป็นมลทิน และใครก็ตามที่แตะตัวคนโรคเรื้อน บุคคลนั้นก็จะเป็นมลทินครับไม่ใช่เฉพาะแตะตัวเท่านั้นครับแม้แต่แตะเสื้อผ้าก็ทำให้เป็นมลทินได้ด้วยครับและประโยคที่ว่าถ้าพระองค์พอพระทัย ชายคนนี้ไม่ได้เรียกร้องหรือบีบคั้น กดดันพระเยซู เพราะโดยปกติประสบการณ์ของเขาก็เคยชินอยู่กับการถูกปฏิเสธ และก็ถูกรังเกียจอยู่เสมออยู่แล้วครับถ้าพระเยซูจะปฏิเสธ หรือรังเกียจก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปครับและคำพูดของคนชายผู้นี้ก็เต็มไปด้วยความเชื่อ และก็ความศรัทธาในพระเยซูครับเพียงแต่พระองค์พอพระทัย ก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้การตอบสนองของพระเยซูแตกต่างลิบลับกับประสบการณ์ของชายคนนี้ เท่าที่พบมาตลอดชีวิตเลยครับเราไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคเรื้อนแล้วก็เป็นทุกข์อยู่กับโรคเรื้อนอยู่กี่เดือนกี่ปี เราไม่ทราบว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ แล้วพระเยซูก็บอกว่าเราพอใจ จงหายสะอาดเถิดท่านมาระโกบันทึกว่าพระเยซูทรงสงสารและก็ยื่นพระหัตถ์ แตะต้องชายคนที่เป็นโรคเรื้อนนั้นครับตั้งแต่เป็นโรคมาครับไม่เคยมีใคร มาแตะตัวเขาเลยครับ เรารู้สึกยังไงครับถ้าเราไม่เคยถูก ใครสัมผัส ตัวเรามาเป็นระยะเวลา หลายปีทีเดียวครับสิ้นเสียงคำตรัสที่บอกว่าเราพอใจ และจงหายสะอาดเถิดข้อสี่สิบสองบอกว่าทันใดนั้น โรคเรื้อนก็ออกไปจากเขาและคนนั้นก็รับการชำระให้สะอาดความเชื่อความศรัทธา บวกกับความเมตตาสงสารและก็ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูทำให้ชายโรคเรื้อนรับการรักษาให้หายสะอาดครับถ้าคุณต้องถูกทนทุกข์ ถูกปฏิเสธ จากผู้อื่นหรือสังคม ถูกมองถูกคิดในแง่ไม่ดีครับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ และคุณสมควรที่จะรับการถูกปฏิเสธ แต่พระเยซูก็ยังคงสงสารและก็ไม่ปฏิเสธคุณครับพระเยซูทรงเห็น แล้วก็สงสาร และพอใจ ที่จะช่วยท่าน ให้หายสะอาดได้ด้วยครับหลังจากออกมาจากธรรมศาลาพระเยซูก็เสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนและก็อันดรู พร้อมกับยากอบและยอน แม่ยายของเปโตรกำลังนอนจับไข้อยู่ พวกเขาจึงมาบอกพระเยซูบอกว่านางไม่สบายครับ พระเยซูเสด็จเข้าไปหานางแล้วก็จับมือของนางพยุงขึ้น นางก็หายโรค และก็ลุกขึ้น ปฏิบัติพระองค์กับพวกสาวกของพระองค์ครับแม่ยายซีโมนครับเราไม่ทราบว่าเธออายุเท่าไหร่ หรือชื่ออะไร แม้แต่ลูกสาวของเธอซึ่งเป็นภรรยาของซีโมนเปโตร เราก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับแต่ชีวิตของแม่ยายเปโตรยังถูกบันทึกให้เราได้อ่านให้เราได้รับพระพรด้วยครับนางเป็นไข้ อะไรเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆครับ เธอลุกขึ้นไม่ไหวครับมีคนมาบอกพระเยซูว่า เธอไม่สบายและก็ลุกขึ้นไม่ได้อยากจะให้เราสังเกตข้อที่บอกว่า เมื่อนางหายไข้ นางก็ลุกขึ้น ปฏิบัติพระเยซูกับพวกสาวกของพระองค์ครับบางฉบับก็บอกว่านางรับใช้ทุกคน การปฏิบัติของเธอ เราไม่ทราบเราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรครับ แต่น่าจะเป็นการทำอาหาร ทำกับข้าวหุงหาอาหารให้พระเยซูและก็พวกสาวกของพระองค์เมื่อพวกเขามาเยี่ยมบ้านของเปโตรครับทุกครั้งที่พระเยซูกับสาวกมาหา ซีโมนเปโตรที่บ้าน แม่ยายของซีโมนก็ปรนนิบัติพระองค์เสมอแต่วันนี้เธอหายไป มีคนมาบอกพระเยซูว่าเธอไม่สบายและก็ลุกขึ้นไม่ไหวครับบทเรียนที่สำคัญก็คือว่าการปฏิบัติพระเจ้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ย่อมมีความสำคัญต่อพระองค์เสมอครับเธอได้รับการช่วยเหลือจากพระเยซู และเธอก็ตอบสนองพระองค์ด้วยการปฏิบัติพระองค์ครับถึงแม้ว่าเราไม่รู้จักชื่อของชายที่ถูกผีสิง เราไม่รู้จักชื่อของคนโรคเรื้อน และก็เราไม่รู้จักชื่อแม่ยายของเปโตรครับบางทีเรารู้สึกว่า ชื่อของเรานั้น ไม่สำคัญ ไม่เป็นที่รู้จัก ไม่มีชื่อเสียง แต่พี่น้องครับเรายังเป็นคนสำคัญเสมอ ในสายพระเนตรของพระเจ้าครับพระเยซูบอกว่าถึงแม้เส้นผมทุกเส้นของท่านพระองค์ก็ทรงนับไว้แล้วครับพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ